ตัวไม่ใหญ่ครับตัวเล็กๆครับ นี้ก็เล็กๆครับ สวัสดีครับสวัสดี FC และผู้ติดตามและอาจารย์ทุกๆท่านครับผม วันนี้ก็ออกหมายครับผม หมายก็ใกล้ๆบ้านครับผม เดินครับวันนี้ รถเอาไปซ่อมอยู่ครับ ก็หาเลาะใส่อยู่ใกล้ๆบ้านครับผม เดี๋ยวจะไปใส่ดูเสียงใหญ่นะครับ ครับผมเดี๋ยวมาดูหมายครับ ผม หมายก็เป็นหมาย ครับ อยู่เลาะๆโพนป่านะครับ มีเสียงใหญ่อยู่ตัวครับผม เห็นตีปีกครับ ตีปีกไล่ตัวอื่นครับผมเสียงใหญ่ ขาลมนะครับผม วันนี้เดินเอาครับผม เดินใส่เลาะๆบ้านครับผมนู่นครับบ้านอยู่ฝั่งนู้นครับผม รถก็ไปซ่อมหลายวันแล้วครับผม นะครับผม มาทำอยู่ตรงพุ่มนี้ครับผม จะเข้าไปใส่ข้างในนะครับผม ครับวันนี้ก็เอาเพชรน้ำหนึ่งมาครับผม ต่อหนึ่งครับ ลองมาใส่ดูครับผม ว่ามันจะลงมาสู้หรือเปล่าครับ เห็นมันตีปีกไล่ตัวอื่นนี้นะครับผม เดี๋ยวเข้าไปหาใส่กันครับผม มันลมอีกแล้วครับผมลมแรงด้วยครับ จะได้ยินเสียง นกต่อขันเปล่าไม่รู้ครับ ลมก็แรงครับผม เสียงใหญ่อยู่ฝั่งนู้นครับผม ครับอยู่ นะครับ ครูอยู่ฝั่งนู้นครับ มีเสียงใหญ่ หนึ่งกุ๊กครับผม ตีปีกไล่ครับผม มาเกาะต้นแห้งครับ แล้วก็มีคู่อ่าง หลายคำอยู่ครับผม นี่ครับ เสียงเล็กสับครับ นี่ครับ เสียงใหญ่นี่กุ๊กหนึ่งครับเสียงเล็ก คูอ่างไม่รู้กี่คำครับ ตะกี้มัน เกิน5 คำครับผม นะครับ เดี๋ยวจะเดินไปดูครับผมเดินไปฝั่งนู้นครับผม ต้นยูคาฝั่งนู้นครับ ใส่ดูตรงนี้ครับผม ตีปีกมาคูกันอยู่ต้น นี้ครับ ต้นมะม่วงหิมพานต์นะครับผม กี้ ใส่ตรงนู้นครับ ไอ้อ่างไม่ยอมออกมาครับผม อยู่เลาะๆข้างรั้วครับ ครับผมเดี๋ยวมาลุ้นตรงนี้ครับผม ลงมาไม่คู โอ้ยลงมาไม่คูเลยครับไม่รู้คูหรือไม่คูก็ไม่ได้ยินเลยครับผม กับนก อ๋อครับผม กับนกต่อ โอ้ย โอ้ลงมาไม่คูเลยครับผม ไม่รู้คูหรือไม่คูก็ไม่ได้ยินเลยครับผม ลงมาเงียบๆครับ น่าจะเป็นตัวเมียครับ กินข้าวหลายตัวครับเสียงใหญ่ทำดีครับผมแต่ไม่ลงครับผม นี่ครับ อยู่ตรงนี้ครับผม ล่อนไปล่อนมากระโดดไปกระโดดมาไม่ลงครับผม โอ้ น่าจะเป็นตัวเมียครับผม ดูคูหรือไม่คูครับผม ครับผมเดี๋ยวปลดนกกันครับผม ติด นิ้วครับผม รวบนิ้ว ครับผม เพชรน้ำหนึ่งจัดแต้มที่10ครับผม ตัวเมียครับผม บินมากับไอ้ สับครับผม ไอ้ เรียกคำคูคำนะครับ เสียงใหญ่นะครับผม มาจากนู่นครับผม จาก พุ่มป่านะครับผม นกต่อขัน นกต่อขันตีปีกมาเลยครับผม มาอย่างเร็วครับตัวผู้ครับ ไอเสียงใหญ่นะครับ ตอนมาเกาะต้นนี้ครับผม นี่ครับ ที่เขามาทำอยู่ตรงนี้ครับผม อันนี้ก็ตัวเมียบินตามมาครับผม เมียบินตาม ตัวผู้ก็ไม่ลงครับผม นะครับไปตรงกอไผ่ครับผม เห็นอ้อมกอไผ่ แล้วก็มาเกาะกิ่งข้างล่างครับผมวนไปวนมาไม่ลงครับผม ตัวเมียบินมานี่ครับ อยู่ตรงพุ่มดำๆน่าจะไปหาที่ทำรังครับผม แล้วก็เกาะกิ่งข้างล่างลงมาครับ ลงมาก็ติดเลยนะครับผม ลงมาก็ติด กระโดด ค่อมเพชรน้ำหนึ่งครับผม พันกับเพชรน้ำหนึ่งครับผม โอ้ ลงมาก็ติดเลยนะครับ ตัวเมียครับ จะเลี้ยงไว้เป็น แม่พันธุ์นะครับผม เอาไว้ผสม เลี้ยงไว้ก่อนครับผม ครับผม แต้มที่10ของเพชรน้ำหนึ่งครับ ใส่ตรงนี้อีกสักหลักครับผม ก่อนที่จะเข้าบ้านครับ ครับผมตะกี้มันตีปีกนะครับ อยู่ต้นสะเดานะครับ วนตรงนี้ครับผม นี่ครับ นกเยอะครับผม ตรงนี้ ครับผม เดี๋ยวมาลุ้นครับ ไม่ได้ตั้งกล้องครับผม โอ้เก็บแล้วครับผม ไม่มีนกมาสู้เลยครับ ตะกี้ตีปีกเต็มครับผม เอามาใส่ก็เงียบครับผม ครับวันนี้ก็ เพชรน้ำหนึ่งก็จัดแต้มที่10ครับ1แต้มครับผม ครับผมเย็นแล้วครับผม เก็บแล้วครับ ครับผม หมายวันนี้ก็หมายใกล้บ้านครับผม พอดีไม่มีรถครับผม ก็ ใส่เลาะบ้านครับผม ก็ ดู ซอยที่บ้านครับ เสียดายครับผม โอ้เสียง ใหญ่ครับ มา หาเพชรน้ำหนึ่งครับผม จะลงก็ไม่ลงครับ ตัวเมียมันมาลงก่อนครับผม ติดตัวเมียครับผม ได้ตัวเมีย ไอ เสียงใหญ่ครับ คารมใช้ได้ครับผม เสียงตามในคลิปเลยครับผม เสียดายเขาไม่ลงครับผม ตัวเมียติดก่อนครับ ไม่เป็นไรครับผม อยู่ใกล้บ้านครับ เดี๋ยวมา แก้มือใหม่ครับ ครับผม คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ